เฮ้ยจริงๆเลยคนนี้ เฮ้ย มันตักเต้นจริงๆอ่าพ่อจ๋าประพรนครศรีธรรมราชหน่อยเออ เคยเห็นไหมคะจากค่ายแครงอ่ะ ฉันนั้นชอบดอกไม้ อะดอกอะไรล่ะฉันก็ชอบทุกดอกหากจะรักกันนะจริงใจต่อกันนะทุกวันนะอย่าหลอกอะฉันนะฉันชอบหลายดอกไอ้ยานะไอ้ยาเอามาทีละดอกจะแอบบอกแอบบอก อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอก อีกดอก อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอก อ่ะ อ่ะ สวยสวยมีไหมนะล่ะอ่ะสวยสวยมีไหมนะหลังชอบจังชอบจังคนละดอกสองดอกอะดอกแดงดอกเหลืองดอกเขียวอะดอกแดงดอกเหลืองดอกเขียวเว้นอยู่ดอกเดียวจะไม่เอาขอบอกดอกเล็กดอกใหญ่ไม่ว่าอะดอกเล็กดอกใหญ่ไม่ว่าให้ของมาแล้วเป็นดอกสองดอกอะอะดอกน้องดอกไหนก็ดีอะดอกน้องดอกไหนก็ดีขอบคุณคุณพี่ขอบคุณทุกดอก อะอยากได้อีกดอกอยากได้อีกดอก อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอก อีกดอก อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีดอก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  ก็ก็อย่าเพิ่งตบแล้วนะเราทำเพื่อหน้าพีช